พ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ พบกันวันนี้เป็นคลิปที่สองนะคะ เป็นในคลิปของผ้าคลุมไหล่เหมือนเดิมนะคะ วันนี้วรดาก็จะมารีวิวผ้าคลุมไหล่สวยวรดาได้มาเยอะนะคะ ในคลิปนี้เราจะมีลายพิเศษสุดๆนะคะ มาให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ วันนี้นะคะ เป็นลายหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ามีอยู่ห้าผืนเขาเรียกว่าเป็นลายราชวัตรนะคะ ลายราชวัตรปกติห้าผืนนี้ขายผืนหนึ่ง สามร้อยบาทนะคะ แต่วันนี้เราจะมาจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ลายนี้นะคะพิเศษนะคะ ปรับราคาลดราคานะคะ ไม่ใช่ปรับลดราคานะคะ ลดราคาสุดๆเลยนะคะ ลดเต็มที่เลยนะคะ ตัวนี้ลดเต็มที่สองร้อยสี่สิบบาท ลายราชวัตรนะคะ ลายราชวัตรนี่เป็นลายพิเศษเลยนะคะ ทอยากไม่มีใครทอแล้วนะคะ ตอนนี้ปกติขายผืนละสามร้อยบาท แต่วันนี้วรดามาจัดโปรให้ทางท่านนะคะ สองร้อยสี่สิบบาทต่อหนึ่งผืนนะคะ ลายราชวัตรนะคะนี่ค่ะ ลายราชวัตรสวยงามเนื้อแน่นตัดเสื้อก็สวยทำอะไรก็สวยนะคะ ตัวนี้สวยงามมากนะคะ มีทั้งหมดหกผืนนะคะ วันนี้ ลายราชวัตรปกติขาย ผืนละสามร้อยบาทถึงสามร้อยเก้าสิบนะคะ แต่วันนี้เรามาจัดโปรให้ท่านนะคะสองร้อยสี่สิบบาทเท่านั้น มีทั้งหมดหกผืนนะคะหากท่านอยากเอาไปเป็นของชำร่วยของฝากได้เลยนะคะ สวยนะคะ ลายนี้นะคะ ลายนี้มีอยู่หกผืนนะคะ สวยท่านจะเอาทั้งหมดก็รีบเอาเลยนะคะ ไม่มีสินค้านะคะ มีเท่านี้นะคะ มีอยู่หกผืน ในนี้ห้าผืนนะคะ ในนี้ห้าผืน ที่วรดาใส่หนึ่งผืนเป็นหกผืนนะคะ ลายราชวัตรนี่เนื้อแน่นมากนะคะ เนื้อแน่นสวยค่ะ สวยปกติเขาขายกันพร้อมกล่องบางที่บางกลุ่มสามร้อยเก้าสิบพร้อมกล่องเฉพาะลายนี้แต่นี่วรดาจัดโปรให้พิเศษนะคะสองร้อยสี่สิบบาทนะคะ มีเฉพาะอันนี้นะคะ ลายราชวัตรต่อมาก็เป็นลายเหมือนเดิม ลายปกติเราวรดาก็ยังจัดโปรอยู่นะคะ ลาย สก๊อตเล็กสองร้อยยี่สิบบาท จัดโปรช่วงนี้นะคะ สองร้อยยี่สิบบาทจัดโปรช่วงนี้ วันนี้เราจัดโปรทุกอย่างอันไหนลดได้เราลดไปเลย เราจะไม่กักสินค้าไว้นะคะ ขายให้ลุยๆไปเลยนะคะ ขายให้ลุยๆ number สองนะคะ number สองนะคะ อันนี้ก็ได้มาไม่เยอะนะคะ เรียกว่าลายสก๊อตเนาะ สก๊อตเล็ก สก๊อตเล็กสวยนะคะ ท่านดูเชิงดีๆนะคะ เชิง เอาไปตัดเป็นเสื้อก็สวย ไปเป็นผ้าพันคอ ไปฝากไปต้อนสวยค่ะ ท่านจะไม่ขาดทุนนะคะ ถ้าท่านเอาไปฝากท่านจะไม่เสียหน้า ท่านจะไม่เสียใจนะคะ ค่ะ สวยค่ะ ท่านจะไม่เสียหน้า ท่านจะไม่เสียใจ ท่านจะได้แต่กำไรภูมิภาคภูมิใจนะคะ อันนี้มีอยู่หนึ่งสองมีสองผืนเท่านี้นะคะ รอบนี้มีสองผืนนะคะ ลายสก๊อตมีสองผืนเท่านี้สองร้อยยี่สิบบาทนะคะ แล้วต่อมานะคะ เป็นลายนี้เคยมานะคะ แต่เราก็ขายไปเรื่อยๆลายนี้ ลายนี้ก็มีมาจำนวนจำกัดนะคะไม่ได้มีมาตลอดเนาะบางรอบก็ไม่ได้สักผืนเลย รอบนี้เราก็พอได้มาอยู่นะคะหนึ่งสองสามสี่ สี่ห้าหกผืนนะคะ รอบนี้ได้มาหกผืนนะคะนี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะหกผืนนะคะ สวยค่ะ หกผืนงามสี่ตะกอผ้านิ่มมากนะคะ เราก็จัดให้ท่านเลยนะคะสองร้อยยี่สิบบาทเนาะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะนำเสนอให้ท่านเลยสองร้อยยี่สิบบาทนะคะลายนี้มีหกผืนนะคะหากท่านใดสนใจทักทายมาได้นะคะหกผืนเท่านั้น วันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะมีหกผืนนะคะในราคาพิเศษผืนละสองร้อยยี่สิบบาทนะคะสองร้อยยี่สิบบาทวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะในราคามิตรภาพนะคะสองร้อยยี่สิบบาทนะคะทั้งหมดอยู่ในนี้มีหกผืนนะคะลายนี้หกผืนนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะหกผืนนะคะพ่อแม่พี่น้องคะหากท่านใดสนใจต้องการทักทายเข้ามาได้นะคะมีหกผืนนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีหกผืนนะคะรุ่นนี้หกผืนนะคะ สินค้าของเราสวยนะคะแล้วก็ลายนี้ก็มีนะคะรอบที่แล้วก็มานะคะแต่ว่าขายหมดเราไปตัดเสื้อด้วยหมดนะคะรอบนี้ได้แค่สองผืนนะคะพ่อแม่พี่น้องคะหากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะมีสองผืนแต่สองผืนจะไม่เหมือนกันนะคะขอให้ท่านดูดีๆนะคะสองผืน นะคะ อันนี้ number สี่นะคะขอให้ท่านดูดีๆ number สี่นะคะ number สี่นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะมีสองล็อกนะคะสองล็อกเป็นสกอตนะคะขอให้ท่านดูดีๆนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย number สี่นะคะ number สี่พื้นที่หนึ่งนะคะ พื้นที่หนึ่งเนาะขอให้ท่านดูสินค้าขอให้ท่านดูลายนะคะท่านชอบลายไหน ท่านบอกเราเลยนะคะพื้นที่นี่ค่ะ number สี่พื้นที่หนึ่งนะคะพื้นที่หนึ่งนะคะ พื้นที่หนึ่งนะคะ number สี่นะคะ ต่อมาพื้นที่สอง number สี่เหมือนกันนะคะนี่ค่ะให้ท่านดูดีๆนะคะ เพราะช่องกลางนี้เห็นไหมคะช่องกลางอันนี้จะเป็นล็อกใหญ่กว่านะคะล็อกใหญ่กว่านะคะล็อกใหญ่กว่าพื้นที่สองนะคะพื้นที่สอง number สี่นะคะ number สี่เหมือนกันแต่พื้นที่สองนะคะขอให้ท่านดูดีๆพื้นที่หนึ่งพื้นที่สองนะคะท่านต้องการพื้นไหนทักทายแคปหน้าจอมานะคะสินค้าของเรามีตรงปกนะคะมีรอบนี้ก็มีอยู่สี่ผืนเท่านั้นนะคะ มีสี่ผืนเท่านั้นนะคะสินค้าของเราไม่ได้มีเยอะนะคะเพราะสินค้ามามีจำนวนจำกัดเนาะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะสินค้าของเรามีจำนวนจำกัดจริงๆนะคะสวยทุกผืนไม่มีตำหนิสักผืนนะคะงามแท้แน่นอน นะคะหนึ่งสองสามสี่นะคะเห็นไหมคะทั้งหมดสี่ผืนนะคะเรายกให้ท่านทั้งหมดสี่ผืนสินค้าผ้าครามแท้ของสกลนครนิ่มมากเลยนะคะสวยไอราชวัตรนะคะสวยงามแท้แน่นอนเลยนะคะสวยทุกผืนสวยทุกอันงามจริงๆนะคะ แล้วต่อมาเราก็จะมาเป็นลายนี้นะคะ ลายนี้รอบที่แล้ววรดามาหมดเลยนะคะ ไม่เหลือสักผืน วันนี้เมื่อวานได้มาค่ะเขามาแค่ผืนเดียวนะคะ เนี่ยผืนเดียวนะคะ เราก็จัดโปรให้เหมือนกันนะคะสองร้อยยี่สิบบาท มีผืนเดียวจริงๆนะคะนี่ได้ผืนเดียวเลยนะคะ number ห้านะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจทักทักเข้ามาเลยนะคะ มีผืนเดียวเท่านี้นะคะ ผืนเดียวจริงๆสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ จัดโปรให้เลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าเราสวยตรงหน้าปก สินค้าเรางามนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านมีแต่ราคาพิเศษนะคะ จัดโปรให้ท่านมีแต่ราคางามๆนะคะ เนื้อแน่นสีสีตะกอลายลูกแก้วนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสวยนะคะ สีตะกอลายลูกแก้วนะคะ และต่อมาอีกนะคะ ลายนี้นะคะ ลายนี้ก็สวยลายนี้งามมาก งามนะคะ รอบที่แล้วไม่ได้สักผืนแต่รอบนี้ได้มานะคะ ลายคล้ายๆกันกับคลิปที่แล้วนะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นสีขาวเยอะกว่า สีขาวสีครีมลายลูกแก้วเหมือนกัน ตัวนี้จะสีสว่างกว่านะคะ แล้วแต่ท่านชอบนะคะ เราก็จัดโปรให้เหมือนกันนะคะสองร้อยยี่สิบบาทจากราคาสองร้อยเก้าสิบเนาะวันนี้เราจัดโปรให้ทุกคลิปเลยนะคะ งามนะคะ งามจริงๆ สินค้าของเราตรงหน้าปกเนาะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลย อันนี้เป็น number หกนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number หกนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย วันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ จัดโปรให้สุดๆนะคะสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ หากท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามาได้นะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ วันนี้จัดโปรให้นะคะผืนนี้สองร้อยยี่สิบบาทนะคะ สวยสีตะกอยกช่อยกดอกนะคะ สวยงามแท้แน่นอนนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยเนาะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยสวยค่ะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกค่ะ ลายนี้มีหกผืนนะคะ ลายนี้มีหกผืนนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องต้องการทักเข้ามาเลยนะคะ สวยจริง ๆนะคะค่ะ สวยงามค่ะ เราพันเข้าไปแล้วนี่สวยค่ะ เห็นไหมผ้าแต่ละผืนแต่ละลายมีเอกลักษณ์ของเขานะคะ แต่ละผืนแต่ละลายงามนะคะ อันนี้มีหกผืนนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมานะคะ เดี๋ยววรดาจะเอาเป็นมัดย้อมมาให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ อันนี้คือมัดย้อมนะคะ อันนี้มัดย้อมเหมือนกันแต่เป็นย้อมคามนะคะ ลายนี้ใหญ่ อันนี้ลอง ลองพันคอกึ่งคุมไหล่นะคะ ตัวนี้ อันนี้เรายังคงจัดโปรเหมือนกันนะคะสองร้อยบาทนะคะผืนนี้ หากท่านต้องการอยากได้เยอะๆมีนะคะ ตัวนี้มีเยอะมากนะคะ สินค้า อันนี้เรียกว่ามัดย้อมสวยค่ะ สวยแท้แน่นอนนะคะ อันนี้เราจัดโปรเพียงสองร้อยบาท มัดย้อมมีเยอะนะคะ แต่วรดาจะไม่ได้ยกให้ขั้นขึ้นให้เยอะนะคะ เพราะสินค้ามันเยอะมากสินค้าหลายลายนะคะ หากท่านต้องการวรดาก็จะจัดถ่ายรูปถ่ายลายให้ท่านเลยนะคะ อันนี้เรียกว่ามัดย้อมนะคะ มัดย้อมผืนละสองร้อยบาท number เจ็ดเนาะอันนี้สองร้อยบาท number เจ็ดนะคะสวยแท้แน่นอนนะคะวันนี้เราจะโปรให้ท่านนะคะพิเศษเลยเห็นไหมคะสวยมัดย้อมนะคะ มัดย้อมงามมากนะคะเอาไปทางไหนก็ได้เอาไปทางดอกขึ้นก็ได้เอาไปทางนี้ขึ้นก็ได้เห็นไหมคะ number เจ็ด สองร้อยบาทนะคะหากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะสองร้อยบาทเท่านั้นวันนี้เราจัดโปรให้ท่านนะคะสวยสุดซึ้งจริงๆนะคะสวยแท้แน่นอนนะคะ สองร้อยบาทนะคะ สองร้อยบาทมัดย้อมนะคะ สินค้ามีเยอะนะคะมัดย้อมก็มีเยอะ วันนี้นะคะวันนี้เราก็มีสินค้ามาดีๆมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะหากท่านใดสนใจเอาไปฝากไปต้อนไปให้ลูกให้หลานก็โอเคโทรหาวรดาจากเบอร์โทรลอยไว้ด้านบนนะคะหากท่านเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรดาด้วยนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าเราตรงหน้าปกถ้าจะซื้อชิ้นเดียวสองชิ้นก็ไม่มีปัญหาวรดาส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะกติกาของเรายังคงเดิมนะคะโอนก่อนเท่านั้นวรดาไปเดินเรื่องปลายทางแล้วไม่รู้ติดปัญหาอะไรบอกว่าอ่ายังยังไม่สำเร็จเนาะก็เลยต้องรอไปแต่ถ้าเก็บปลายทางท่านจะ เพิ่มค่าขนส่งไปนะคะ เพิ่มขึ้นไปเป็นเท่าตัวเลยนะคะแต่ถ้าท่านทำแบบนี้ท่านก็จะได้แค่ห้าสิบบาททั้งคลิปแล้วก็โอนก่อนนิดเดียวค่ะง่ายๆนะคะรับรองท่านจะไม่มีการสูญหายท่านจะไม่มีการเสียความรู้สึกนะคะจากเพจวรดาผ้าครามช่อง YouTube ที่นี่นะคะสินค้าของเราตรงหน้าปกสินค้าของเราส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านจริงๆนะคะขายด้วยความจริงใจขายด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะคะสินค้าของเราหาพออยู่พอกินพอใช้ไปแต่เลี้ยงชีพแต่ละบุคคลนะคะเราจะไม่ทำอะไรที่ให้ท่านเสียความรู้สึกนะคะขอบพระคุณพ่อแม่ที่เมตตาขอบพระคุณทุกท่านที่เอ็นดูขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะคะขอบคุณค่ะ